Link Event กลับมาอัปเดตข่าวสารเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ของ InterLink บริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ไปฟังกันค่ะ เปิดศึกแห่งปีบนเวทีระดับประเทศ กับการแข่งขัน Cabling Contest ปีที่ สิบสอง หาสุดยอดเยาวชนเพียงหนึ่งเดียว ที่มีทักษะชั้นเลิศด้านสายสัญญาณ เพื่อชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยล่าสุดก็ได้มีการจัดแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ประกาศแผนการแข่งขัน และเปิดรับสมัครผู้ที่มีความสามารถจากทั่วทุกภูมิภาคแล้วตั้งแต่วันนี้ โดยความน่าสนใจของปีนี้ นอกจากจะเป็นเรื่องของโจทย์การแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเดิม เพื่อท้าทายความสามารถของผู้เข้าชิง ล่าสุดเวทีการแข่งขันปีที่ สิบสอง ก็ได้มีการจัดประกาศในรูปแบบการแข่งขันตลอดทั้งโครงการ ภายใต้คอนเซปต์ของ e-sport เพื่อเพิ่มความตื่นตาแปลกใหม่ เป็นการสร้างสีสันและมิติใหม่ให้แก่วงการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานระดับประเทศอีกด้วย มาลุ้นกันว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี คนที่ สิบสอง เริ่มค้นหาภาคกลางที่แรก ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ InterLink Expo สองพันยี่สิบสี่ Shock Deals ยกมาให้ช็อปกันถึงภาคตะวันออกเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม Novotel ระยอง Star Convention Center กับงานมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่รับต้นปี มาแจกส่วนลดโปรสุดล้ำประหยัดจริงยกชุดครบทั้งโซลูชัน ตอกย้ำคืนความคุ้มค่าต่อยอดทำกำไรให้กับคู่ค้าและพันธมิตรกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณลูกค้าทางภาคตะวันออกด้วยค่ะด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ช็อปปั๊บรับส่วนลดทันทีในงานนี้ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมอาวานีขอนแก่น Hotel and Convention Center เป็นการคืนกำไรให้กับคู่ค้าทุกภาคแบบครบทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน ก็สามารถอุดหนุน Link American and German Rack Everywhere ได้ค่ะ InterLink Distributor ประจำประเทศไทย ได้ให้การต้อนรับคู่ค้าพันธมิตรจัดทริป วี ไอ พี โดยได้เชิญ Top Distributor ของประเทศลาว อย่างบริษัท เอ วี Trading และประเทศกัมพูชา บริษัท ไอ คิว Distribution มาประชุมที่อาคาร InterLink สำนักงานใหญ่ พร้อมเปิดบ้านพาเยี่ยมชม InterLink อาร์ แอนด์ ดี Center แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำงานอย่างมืออาชีพ และมีมาตรฐาน เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า นำโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ พร้อมด้วยคุณภาคภูมิพลธร Technical and Product Training Manager ของบริษัท InterLink Communication จำกัดมหาชน ร่วมบรรยายเจาะลึกพร้อมเสริมสร้างความรู้ในโครงการ การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะ การทำแผนโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล ระบบดิจิทัลเพื่อรองรับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ณ Center Point Thailand Digital Valley แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี InterLink ขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพร้อมส่งเสริม และสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรม และนวัตกรรมดิจิทัลด้วยค่ะ พบกับงานสัมมนาออนไลน์ Link Solar Cable for the Perfect Green Energy Transition ในวันที่ สาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ใครที่สนใจเทคโนโลยีการติดตั้ง Solar Floating พลังงานสะอาดที่ร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้ และจะได้พบกับแขกรับเชิญมากมายที่คร่ำหวอดในวงการโซล่าของประเทศไทย รีบลงทะเบียนเข้าร่วมผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฝากกดติดตามชมคอนเทนต์และข่าวสารของ InterLink ทาง YouTube Link Channel TikTok Interlink underscore Official และ Facebook InterLink Fan นะคะ สวัสดีค่ะ